กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออก ปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปแนวทางฮานอยมัดรวมนะคะ ของเมื่อวานนะคะ แล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ แนวทางเข้านะคะ น้อยเฉพาะกิจ สามหกนะคะ แอดมินเจาะไม่เข้า เจ็ดสาม ดูพี่น้องจับเจ็ดมาหลายคู่ เจาะไม่เข้านะ สายวิ่งมานะคะ ดูพี่น้อง เจ็ดสาม เก้าหกนะคะ แอดมินเจาะไม่เข้านะคะ เก้าศูนย์ก็หลุดไปตัววิ่งศูนย์มานะคะ เจ็ดสี่นะคะ ก็เข้านะคะ เจ็ดสี่ หกแปดก็หลุดไปนะคะ หกหนึ่ง เจาะไม่เข้านะคะ หกศูนย์ ก็หลุดนะคะ เด่นให้เด่นศูนย์แต่เจาะไม่เข้านะคะ เงือดไหลพี่น้อง สรุปแล้วเข้าหนึ่งน้อยนะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ เราก็มารับชมของ วันนี้ก็เลยจ้า พี่น้อง พี่น้อง แอดมิน เขียนเลขจนเสร็จนะคะ ลืมว่าตัวเอง หยุดคลิปไว้นะคะ ดูสิ ไม่เป็นไรนะคะ พี่น้องก็ดีเหมือนกันนะคะ เร็วดีนะคะ พี่น้องจ๋าเนาะ แอดมินก็ เขียนเสร็จแล้ว ตอนแรกก็สลับกระดาษก็เลยกดกดหยุดนะคะ พอหยุดแล้วก็ลืมกดเริ่มใหม่นะคะ เงือดไหลพี่น้อง อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ ก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า